สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวสินค้าตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นถังดับเพลิงนะครับ ใช้สำหรับในรถยนต์ ซึ่งไม่แน่ใจว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ เรามาดูกันว่าถังดับเพลิงจะเป็นแบบไหน เราก็ไปดูกันเลยนะครับ นี่นะครับสเปรย์ดับเพลิงนะครับ ใช้สำหรับติดรถยนต์ ก็จะมาพร้อมขาติดนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปหาที่ติดกันนะครับ นี่ติดสำหรับยึดกับด้านข้างรถยนต์นะครับ สมมติเราจะติดไว้กับผนังหรือด้านหลังเบาะอะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะมีที่ยึด อันนี้จะเป็นขวดสเปรย์นะครับ ตัวนี้ใช้ได้ถึงปี 2028 นะครับ ผมดูจาก นี่นะครับ วันผลิตกับวันหมดอายุนะครับ อยู่ด้านล่างนะครับ ก็ใช้ได้ถึงวันที่ 1 เดือน 3 ปี 2028 นะครับ ตัวนี้หัวสเปรย์นะครับ นี่จะเป็นเหมือนสเปรย์ฉีดพ่นทั่วไปนะครับ ก็ใช้สำหรับดับไฟนะครับ กรณีฉุกเฉินนะครับ เหมาะ สำหรับการติดมีไว้ติดรถยนต์นะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรบ้างนะครับนี่ครับ มีไฟไหม้แคมป์ไฟไหม้ รถยนต์เรือนะครับ ไหม้ต้นไม้อะไรนะครับ ก็คือสามารถใช้ได้นะครับนี่ครับ ตามฉลากด้านล่างเลยนะครับ ก็ น่าซื้อมาใช้ไว้มาไว้ใช้นะครับเผื่อเกิดเหตุฉุกเฉินนะครับก็ไม่มีใครอยากให้เกิดนะครับก็ไม่มีใครอยากต้องใช้นะครับ แต่เราก็มีไว้ป้องกันไว้ดีกว่านะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูจุดติดตั้งกันนะครับ อันนี้ก็จะมาติด บนรถแคมป์นะครับรถตู้ที่ผมทำเป็นรถบ้านนะครับ ก็ตอนนี้ตำแหน่งก็ ดูไว้แล้วนะครับว่าจะติด ด้านหลังบริเวณด้านหลังผู้โดยสารนะครับก็ผมจะมีช่องเล็กๆอยู่ช่องหนึ่งนะครับก็จะติด ประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ ก็พอใส่ถังนะครับมันก็จะพอดีเลยนะครับมีช่องว่างพอดีเลย ก็เดี๋ยวผมจะยึดน็อตประมาณ2ตัวนะครับ วาง ตัวนี้จะยึดง่ายๆนะครับ ติดตั้งไม่ยากนะครับ เดี๋ยวผมจะกะประมาณนะครับ ก็เดี๋ยวให้มันตั้งพื้นนิดนึงนะครับเพราะว่ามันจะได้ไม่ต้อง ดึงน็อตสกรูยากนะ เดี๋ยวเล็งที่ตรงนิดนึงนะ
มั่นใจ
ดูนะครับว่าตรงหรือยังนะครับ ก็น่าจะ โอเคนะครับ ก็ยึด ตัวที่2นะครับ เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็ เอาสเปรย์ดับเพลิงใส่นะครับนี่ครับเรียบร้อย
มีไว้อุ่นใจ
ตัวนี้มีไว้อุ่นใจนะครับติดได้ทั้งรถ เก๋งรถกระบะนะครับรถตู้โดยสารนะครับ เวลาไปไหนมาไหนนะครับสะดวกสบายนะครับ เผื่อเกิดเหตุฉุกเฉินนะครับ ก็ โอเคนะครับ อันนี้ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ